สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาเที่ยวนานะคะ วันหยุด นี่พี่เดือนก็พามาเที่ยวนาที่บ้านเกิดของเรานะคะ นี่ บางคนเห็นคลิปนี้ก็อาจจะ อ่า พอจะเดาได้นะคะ เห็นพื้นที่ก็พอจะเดาได้ว่า เอ๊ะ มันที่ไหนหนอ <laughs> บางคนอาจจะคุ้นตา บางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็น อันนี้เป็นสระ ที่ อ่า ครอบครัวพี่เดือนขุดไว้เพื่อที่จะเลี้ยงปลาในตอนก่อนนู้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วน้ำแห้ง แห้งมากเลย มืดหมดเลย โอ้โห อันนี้สภาพหลังจากที่เกิดไฟไหม้ครั้งก่อนนู้นนะคะ ต้นสะเดาขึ้นเต็มเลย สะเดานี่โดนไฟลวกไปหมดนะคะ แต่ตอนนี้แตกใหม่ โอ้ย อันนี้น้องสาวเขาเพิ่งจะเอาต้นไม้มาลง มีต้นมะม่วง โอ้โห ในนาผักบุ้งเต็มเลย งั้นเดี๋ยวเราพาไปเก็บผักบุ้งกันดีกว่านะคะ วันนี้ เก็บยอดผักบุ้งไป ทำอะไรกินที่กรุงเทพ นี่ค่ะ นี่พามาเก็บผักบุ้ง งั้นเดี๋ยวพี่เดือนเก็บยอดผักบุ้งก่อนนะคะ นี่ อ่า นี่เราก็ได้ช่อผักบุ้งของเรามาแล้วนะคะ ยอดผักบุ้งของเรา อ่อนๆเลย แต่ว่าผักบุ้งพวกเนี้ย มันจะอยู่บนบกนะคะ ไม่มีน้ำ แต่งามมากๆเลย เนี่ยค่ะ ยอดเขาก็จะออกแดงๆหน่อย ไม่สวยนะคะ มันมันดูเหมือนมันไม่น่ากินอ่ะ เหมือนมันดูมันแกนมันไม่สวย เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีทำให้ผักบุ้งเนี่ย ดูขาวดูอวบดูอ่อนน่ากิน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำไง นี่นะคะ ยอดผักบุ้งที่พี่เดือนเก็บมา พี่เดือนจะมาทำให้ยอดเขาดูขาวอวบน่ากินนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ายอดมันแดงๆอย่างเงี้ยนะคะ มันดูไม่น่ากินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น พี่เดือนก็ จะเอามาจัดการนี่เลยค่ะ อุปกรณ์ที่พี่เดือนทำ ก็จะมีถังหนึ่งใบนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะคะ พอมาถึงปุ๊บพี่เดือนล้างผักบุ้งอะไรเสร็จ พี่เดือนก็เอาผักบุ้งเนี่ยใส่ลงไปในถังเลยค่ะ ใส่ลงไปในถัง แล้วพี่เดือนก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่ให้ผักบุ้งเขา อ่ามีน้ำกินนะคะ ถังก็ต้อง อันนี้พี่เดือนมันถังมันจะพอดีกับยอดผักบุ้งไปนิดนึง แล้วก็ถังเนี่ย หรือโอ่งอะไรก็ได้นะคะ ที่มันทึบๆหน่อยให้มันสูงกว่ายอดผักบุ้งหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาฝาถังเนี่ยปิดลงไป นี่ค่ะ ปิดลงไปเลยค่ะ ปิดลงไปให้นั่นเลยนะคะ ปิดลงไปให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะ ว่ายอดผักบุ้งของพี่เดือนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มานี่นะคะ เราก็แช่ผักบุ้งของเราไว้ในถังนี้ได้คืนกับหนึ่งวันเลยค่ะ นะคะ เราก็มาดูกันว่ายอดเขาขาวยัง เดี๋ยวนะคะ โอ้ย หนัก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยอดเขาก็จะขาวอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ยอดก็จะขาวและดูน่ากินกว่าตอนแรกพี่เดือนเก็บมาเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วยังไงทุกคนก็ลองลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีง่ายๆเอง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยอดขาวๆน่ากินเลย แค่มีถังหนึ่งใบหรือโอ่งที่เราสามารถใส่แช่ได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่น แค่นี้ค่ะ ยอดผักบุ้งของเราก็จะขาวน่ากินแล้ว ยังไงทุกคนลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าไงฝากช่วยกดติดตามกดไลค์พี่เดือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ